ทีดีอีดีเซเว่นมัมเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารให้ทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลสเปนลาลีกา เรอัลบายาโดลิดแพ้คิโรนาเอฟซี ศูนย์หนึ่ง เรอัลโซเซียดัดแพ้เซลตาบิโก ศูนย์หนึ่ง เซบียาชนะยูดีลาสพาสมัส หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลอิตาลีซีรีส์บี ปิซ่าชนะเครโมเนเซ่ สองหนึ่ง ยูเว่สตาเบียเสมอซามโดเรีย ศูนย์ศูนย์ โมเดนาเอฟซี สองพันสิบแปด แพ้เชเซนาเอฟซี ศูนย์หนึ่ง สเปเซียชนะโครเซนซา สามหนึ่ง ซิสตาเดลล่าแพ้ซาแลนิตาน่า ศูนย์สอง ปาแลโมเสมอคาลาเลเซ่ หนึ่งหนึ่ง เบรชชาชนะเอซีเลจิอาน่า หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ผล สองหนึ่ง เอฟซีซิสเทโลเสมอ เอสเอสซีบาลี ศูนย์ศูนย์ ซาซูโอโลแพ้โฟรซิโนเน่ ศูนย์หนึ่ง มานโตวาเสมอคาตันซาโล ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอสเตอร์ดีวีซี เทลสตาร์ชนะเอดีโอเดนฮาก สองศูนย์ เดอะกราฟชาฟเสมอดอเดส ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เลเทนส์ เฮลซิงบอร์กชนะไอเคบาส หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีก เซรามิกาคลีโอพัตราเอฟซีแพ้อัลอาลีไคโร ศูนย์หนึ่ง พาโกเอฟซีเสมออัลมัสรีหนึ่งหนึ่ง ซามาเล็กแพ้พีระมิดเอฟซี ศูนย์หนึ่ง ฮาราสเอลฮูดูสเสมอ เนชั่นแนลแบงก์ออฟอียิปต์เอสซี หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียควีนแลนด์เนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก โกลด์โคสต์ยูไนเต็ดพบกับบริสเบนรอร์ยุวชนเลื่อนการแข่งขัน ซันไชน์โคสต์วันเดอเรอร์สพบกับอีสเทิร์นซูเบิร์บเอฟซีเลื่อนการแข่งขัน ควีนแลนด์ไลออนส์ชนะบริสเบนซิตี้ สี่สาม ผลฟุตบอลออสเตรเลียนอร์เทิร์นนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก เอสเกวอตเอฟซีพบกับเวสตันเวอร์เกอร์แบร์เอฟซีเลื่อนการแข่งขัน ผลฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีก เอฟซีซียงเสมอเซนต์แกลเลน หนึ่งหนึ่ง เอฟซีซูริกชนะ เอฟซีวินเทอร์ทัวร์ สี่หนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียคัพรอบคัดเลือก เวสต์ทอร์เรนส์บีคาลาแพ้อดิเลเดโคเมต ศู ศูนย์สาม กรีนกัลลี่ เอสซี เสมอ แดนน็อกทันเดอร์ ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลอิงลิชแชมเปี้ยนชิพเพลย์ออฟ ซันเดอร์แลนด์แพ้โคเวนทรีซิตี้ ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยักโคสลีกา จิปโปโจเอนซูชนะลาติ สามหนึ่ง ไซนาโจเอ็นเจเคอาคาทีเมียเสมอ พีเคสามห้าเฮลซิงกิ หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียคัพรอบตัดเชือก เซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์สเสมอเพิร์ธกลอรี่ สองสอง สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ดเจ็ดมัม แอท จีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ